สวัสดีค่ะ ตำลาวกลับมาแล้วค่ะ วันนี้มีวิธีการคำนวณความน่าจะเป็น เรามาบวกกันเลยค่ะ เราจะใช้ 7 คูณ 2 นะคะ 7 2 14 นับขึ้น 1 แต้มได้ 4 กับ 5 นะคะ แล้วจะใช้ 7 นะคะ นับขึ้นเป็น 7 8 9 จับคู่ออกมาก็จะเป็น 47 48 49 57 58 59 ก็เข้าไปที่ 59 นะคะ งวดถัดมา 5 2 เป็น 10 ได้ 0 กับ 1 4 นับขึ้น 4 5 6 จับคู่ออกมาก็เป็น 04 05 06 14 15 16 ก็เข้าไปที่ 05 นะคะ งวดต่อมาก็ 2 คูณ 0 ก็ได้ 0 ได้เด่น 0 กับ 1 1 ก็จะนับขึ้นเป็น 1 2 3 ก็ได้ 01 02 03 11 12 13 สูตรนี้หลุดนะคะ เข้าแค่ 1 แต่ตัวจับหลุดนะคะ ก็ถือว่าหลุดค่ะ 6 คูณ 2 ได้ 12 นับขึ้น 1 แต้มเป็น 3 ได้ 2 กับ 3 4 ชักลงมา ก็เป็น 4 5 6 จับคู่ก็เป็น 24 25 26 34 35 36 ก็เข้าไปที่ 24 และ 34 นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ 2 คูณ 4 เป็น 8 ได้ 8 กับ 9 นะคะ 2 ชักลงมานับขึ้น 2 ครั้งก็เป็น 2 3 4 จับคู่ออกมาก็จะเป็น 82 83 84 92 93 94 นะคะ ก็เข้าไปที่ 84 นะคะ 2 5 เป็น 10 0 กับ 1 นะคะ 4 ชักลงมานับขึ้น 2 ครั้ง 4 5 6 จับคู่ก็เป็น 04 05 06 14 15 16 ก็เข้าไปที่ 04 นะคะ 40 ค่ะ งวดนี้เราก็จะมาคูณกันเลยค่ะ ใช้ 4 คูณ 2 นะคะ 4 คูณ 2 ก็เป็น 8 และ 9 นำ 7 ชักลงมา นับขึ้น 2 ครั้ง 7 8 9 จับคู่ออกมาก็จะเป็น 87 88 และ 89 97 98 และ 99 แต่ว่ามันซ้ำกันนะคะ เราก็จะนับขึ้นอีกก็ได้ค่ะ เป็น 80 และ 90 นะคะ เพราะว่ามันซ้ำกันนะคะ ค่ะ เป็นตำลาวประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 เป็นตำลาววันที่ 31 วันพุธที่ 31 กรกฎาคม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ